อะไรครับตอนนี้เราอยู่ที่สวน
สวนกล้วย
แบนแน่แน่แบนแน่แน่
สุพรรณบุรี
ภาษาภาษาสวิตเซอร์แลนด์แบนแน่แน่แบนแน่แน่แบนแน่แน่
บานานา โอ้โห
โอ้โห
ชอบอะชอบอะชอบการเปิดตัวของ เจ ไอ มาก
ต้องบอกว่าว้าวใหญ่มากเป็นหวีกล้วยที่หวีได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยกล้วยไม่ใช่หวีไม่ใช่ผมหวีไม่ใช่ที่หวีผม
อ๋อไม่ใช่หวี อ๋อมันเป็นหวีไหมเหรอ โหสุดยอดจริงๆเลย
โหร้อนไหมล่ะ
จะเหลือเลยครับ
ร้อนไหม
ถามว่า
เป็นไง
แต่เนี่ยร้อนไหม
อ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เลย
ไม่อะไร
ตัวกูเนี่ยไม่
อันนะตอนนี้ก็อยู่ที่สวนกล้วยสุพรรณบุรี
บานาน่าสุพรรณบุรี
บานาน่าสุพรรณบุรี
มาเป็นแบบมิสแกรนเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ไปดูด้านใน
เข้าไปด้านในกัน
ครับผม ไปตามมาตามมาตามมา
อุ้ยเขามีร่มให้ยืมด้วยเหรอ
เฮ้ยเขาต้อง
ยืมอันนะ ยืมอันไหนได้ ใครมาที่นี่แล้วก็จะมี
รอ
บริการให้ นะครับยืมร่มกับยืมหมวกด้วยครับ
อยากจะยืมมากเลย
ยืมอะไร
น้องกางร่มให้พี่หน่อย
นี่ ไม่ธรรมดาฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้ใหญ่ไปไหมเนี่ย
วิธีการ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ได้แล้ว
อ๋อ เฮ้ยพี่พี่กุ๊กไก่เก๋อะไม่ต้องใส่อย่างนี้ทรงแหมแดมอ่า นี่ทรงแหมแดมแหมแดม
มาดาม
นี่ตรงนี้เวลาเข้ามานะฮะถ้าเกิดว่าเราร้อนนะ
แหมแดม
บริการฟรีฮะมีทั้งร่มทั้งหมวกนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
เก๋ไก่สไล
อ้าวอีหนู
ด้านนี้
เดอร์
ถือผิดอันแล้วลูกอ๋อเพิ่งมาครั้งแรกเลยป่ะ อ๋อน้องครั้งแรกเลยนะรู้สึกเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้าง ร้อนดีนะครับ
ร้อนอยู่ ร้อนแต่ก็ยังมากันใช่ปะ ติดใจอะไรที่นี่ถึงได้มาที่เนี่ย
อ่า
อ่ะ อ๋อแล้วเราเพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
อ๋อน้องเขาไม่เคยมาเขามาครั้งแรกอยู่ที่ไหนคะ อ๋ออยู่กรุงเทพ
อุ้ย
อ่าสวัสดีเมืองสุพรรณ Channel ค่ะ อ๋อแสดงว่าติดตามใช่ไหมหรือไม่
มีอ๋อแสดงว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
รู้จัก งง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 งตกลงว่าเคยติดตามไหมคะ ติดตามได้นะคะสุพรรณ Channel
เอาเบอร์อะไร
เอาเบอร์คำ
วันนี้นะคะพาสองหนุ่มนะคะพิธีกรของเรามาตะลุยสวนกล้วย
ครับผม
เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เคยได้เข้ามาแล้ว
ครับ
ก็เลยก็จะพาสองหนุ่มนี้มาเที่ยวกัน
จะบอกว่าบรรยากาศวันนี้
เป็นไงคะ
ดีมาก
มาก
คือแบบอ้าวหุ้ยทำไมแสงแดดมันแรงขนาดนี้ <laughs> วันนี้พี่กุ๊กไก่พาทัวร์สวนกล้วย
ค่ะ
ใช่
อ่า พี่กุ๊กไก่ในสวนกล้วยเนี่ย
ค่ะ
มันมีอะไรที่เป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นบ้าง้พี่
โอ เยอะแยะเลยนะคะเขาบอกมาสวนกล้วยเนี่ยนะคะก็จะต้องมานี่สะพานโค้ง
ที่ที่พี่กุ๊กไก่ได้เข้ามาครับ ครับ
สะพานโค้ง
อันนี้เป็น
เหมือนเหมือนนึกถึงสะพานเหมือน สะพานอะไรนะ
ข้ามแม่น้ำแคว
ข้ามแม่น้ำแควกาญจนบุรีเป็นงานจำลองมา
อ๋อ ครับผม อันนี้เป็นเป็นไฮไลท์
คล้ายๆเลย
คล้ายๆคล้ายๆ
ไฮไลท์
ใช่ เพราะว่า
โอ้ ครับ
ขึ้นไปบนสะพานใช่ไหมเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์
ครับ มีมีปลาด้วย
มีปลา
แล้วอาหารปลาล่ะพี่
อาหารปลาเราก็ไปซื้อด้านหน้า
ด้านหน้ามันถุงแล้วเท่าไหร่อะไรยังไง
ซื้อด้านหน้า
ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทก็มาให้อาหารปลาเราต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับผมเหมือนเป็นการทำบุญด้วยแหละเลี้ยงปลานะ
ใช่เราก็มีความสุขเพลิดเพลินนะคะได้เห็นปลาแหวกว่ายไปมาแย่งกันกินอาหาร
ครับ ครับ โหด้าน นี่ถ้าเกิดว่า นี่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่แบบบ่ายๆอีกนิดนึงนะแดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศจะน่าเดินมาก
ค่ะ ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะหลายๆคนที่มาที่นี่แล้วนะฮะก็จะ
ๆครับ
ค่ะ
นิยมมาในช่วงเย็นๆกัน
ครับ ครับ
เย็นๆ
มาถ่ายรูปนะครับ
พายเรือ
อืม
อ่า
พายเรือโบราณที่นี่เขามีเรือโบราณนะคะ
อืม
มีเรือโบราณหลากหลายมากมายทีเดียวลำเล็กลำใหญ่
ครับ ครับ
นะคะถ้ามากันแบบสองคนก็ลำเล็กลำใหญ่ก็มีเป็นเรือโบราณลำใหญ่นั่งได้ถึงประมาณ หกถึงสิบ คน
ผมจะบอกเลยนะครับพี่กุ๊กไก่ไม่สามารถพายเรือได้
ค่ะ
ทำไม
ทำไม
ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นถึงจะพายได้
อ๋อผู้ชายพายเรือ
ถูกต้อง
แต่ผู้หญิง
ยิง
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 เรือ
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 ไม่ยิงหรอกยิงคนพายปังปังปัง
ค่ะ
<laughs> ยิงคนพายหรือยิงคนถ่าย
ยิงคนถ่ายก็ไม่มีใครถ่ายให้เรา
<laughs> นั่นน่ะสิ
นี่ตอนนี้เขาก็มีเนี่ยข้างบนนี้เขาก็ต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีเอาต้นไม้มา
ครับ ครับ
อืมอืม
เลื้อยนะคะเพื่อให้แบบว่าร่มกว่านี้เหมือนที่ด้านหน้าเรามาแล้วก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ ฟักแฟงอ่ะ
อ๋อเป็น
อ๋อ
อ๋อ
เป็นไม้เลื้อยเป็นซุ้มซุ้มต้นไม้เลื้อยใช่ไหม
เป็นไม้เลื้อยฟักแฟงเป็นซุ้มไม้เลื้อยให้เรา
ครับผม
ร่มรื่นนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีกล้วย กล้วยนี่นะเขาบอกว่ามีถึงร้อยกว่าสายพันธุ์ที่
ครับ
โอ้โห
นี่แล้วก็มีกล้วยหายากด้วย
มีกล้วยหักมุกไหมพี่
มีค่ะ
ครับผม
โอ้โหอันนี้มันธรรมดามากนะกล้วยหักมุกอ่ะ
อยากดูมากเลย <laughs> แล้วกล้วยอะไรที่แบบไม่ธรรมดาครับ
เขามีกล้วยลายเขา
ที่นี่
หึ
เรียกว่ากล้วยลาย
เป็นยังไงครับพี่
ก็คือต้นก็ลายลูกก็ลาย
ก็ลายเอ้า
แล้วมันทานมัน
หน่อก็ลายลายหมดเลย
มันทานได้ไหม
แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าทานได้
แล้วท้องลายไหมครับ
ท้องไม่ลาย
<laughs> ท้องไม่ลาย
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ย
ครับ
ท่าเทียบเรือโหรู้สึกใส่อันนี้แล้วก็ปลิวมากเลยนี่ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้ก็มี
มีเรือโบราณอันนี้เขาก็จะมีแบบให้เรา
อ่า นั่งได้เลยเหรอฮะ
ล่องเรือโบราณชมธรรมชาติรอบๆเกาะ
แล้วอันนี้ก็จะโชว์โชว์ของเก่าอันนี้เขาเรียกเป็นเป็นเครื่องเอ่อ
เครื่องอะไรนะ
เครื่องสีข้าว
เขาเครื่องส
เครื่องสีข้าวสมัยก่อนสมัยเก่านะ
ใช่
ซึ่งก็มาเก็บไว้ จะเป็นใบพัด ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยหนึ่งเราก็จะใช้เป็นเครื่องมาฉุดวินอีกทีหนึ่ง
อ่ะก่อนที่เราจะมาชมเรื่องของเรือเดี๋ยวพาไปข้างใน
อ่า ครับผม
อ๋อ
ไปดูอะไรกัน
ด้านในเนี้ยนะเมื่อสักครู่นี้เราไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากกาบหมากใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นสถานที่ที่เขาปั๊มอ่ะ
อ๋อ
ปั๊มชามก๋วยเตี๋ยวที่ทำมาจากกาบหมาก
ปั๊ม อ๋อ
ขึ้นรูปของของชามใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับ
ในนี้เลยเขาก็จะมีการสาธิตให้เราดูแล้วก็สามารถที่จะซื้อกลับไปบ้านได้ด้วย
เออ
มันใบละเท่าไหร่พี่ราคามันยังไง
ใบ ใบแล้วก็มีหลายบาทสองบาทสามบาทอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นี่กล้วย
อันนี้อันนี้เขาก็ขายเหมือนกันใช่ไหมพี่
นี่ก็คือกล้วยที่เขานำมาปลูก จริงๆแล้วเนี่ยที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยเขาก็จะมีการปลูกกล้วยแล้วก็มีการรับซื้อหน่อกล้วยด้วยแล้วก็
ครับ
อืม
มีคนที่แบบว่าสนใจที่อยากจะได้ กล้วยหรือว่าหน่อกล้วยพันธุ์ที่แบบหายากเนี่ยก็สามารถที่จะมาติดต่อสั่งซื้อได้ที่นี่
สั่งซื้อ
อืม
เขาก็กำลังเพาะปลูกอยู่ต้องรอใครอยากจะได้อย่างกล้วยเขาเรียกว่ากล้วยด่าง
ที่นี่เลย ครับ
ด่าง เป็นกล้วยด่างนะ
กล้วยด่างกล้วยลาย
กล้วยลายเนี่ยเป็นกล้วยที่หายากมากเลย
อ่าครับ
ซึ่งเป็น signature ของที่นี่เลย
ต้นกำเนิดมาจากไหนพี่รู้ไหม
ต้นกำเนิดเขาบอกว่ามาจากอ่าเป็นต้นไม้ที่เอ่อมาจาก
กล้วยลาย
จากต่างประเทศ แล้วเขานำ
อ๋อจากต่างประเทศ
ไม่ไม่ไม่ใช่ของประเทศไทย
เข้ามา ไม่ใช่ของประเทศไทย
อืม
ก็เดี๋ยวเราค่อยไปชมกัน แต่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยกัน
อ๋อคือตรงนี้คือคือตรงนี้เป็นศูนย์เลย
นี่ ที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับนะครับอ่าเราเจอคุณพี่พอดีเลยฮะพี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่สุดป่ะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ไหมคะคุณพี่ ตรงนี้เป็น
เจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหนี้
เจ้าเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
แล้ว จานที่ทำกับ เรียกทำจากอะไรนะ
ทำมาจากกาบหมาก
กาบกาบหมากนะฮะ ไม่สีเขี้ยวเลย
อ๋อนี่ห้องอัดเหรอ
ใช่ห้องอัด ตรงนี้จะเป็นห้องที่
เครื่องอัดอ๋อเป็นอันนี้จะเป็นรูป กลมวงรี
ขึ้นรูป
ขึ้นรูป
ห้องที่เขาใช้ขึ้นรูปชาม
ครับ แล้วอันนั้นคืออะไรครับ อันนั้นอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้อันนี้คืออะไร เครื่องอัดเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน อันนั้นก็เป็น
อันนี้อัดเป็นอัดเป็นถ้วยเหรอฮะ
เป็นถ้วย มันจะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ไง
ครับผม
นี่นะ
นี่ ที่สำคัญ มีตราด้วยนะฮะ บานาน่าสุพรรณบุรี
กาบหมาก
ใช่ไหม
เขาเอากาบหมากมาทำ นี่ก็คือตัววัสดุนะคะ ที่จะมาขึ้นชามเป็นชามจากกาบหมาก ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติ ใช้กาบหมาก
นอกจากนะฮะเรามาขึ้นรูปเป็นอ่านะครับ ชามแล้วก็พวกถ้วย
ถ้วยจานเป็นพัดด้วย
ยังเป็นพัดได้ด้วยฮะ
โอ้โห
<laughs> ได้ด้วย
คือร้อน
ร้อนค่ะร้อนค่ะ
ร้อน อ๋อพอขึ้นรูปเสร็จปุ๊บเราก็
ก็คือตัด
อ๋อตัดเออ
ตัดให้ให้ให้เข้าตามตามมุมตามรูป
ใช่
อืม อันนี้
แล้วที่นี่จำหน่ายด้วยไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจจะซื้ออะค่ะ
เท่าไหร่ครับ
จำหน่าย ขายยังไงคะ
ยังไง เอาไปละสามบาท
ใบละสามบาทนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อชามที่ทำมาจากกาบหมาก ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นชามเนี่ยนะคะ
ผมลองตัดดูได้ไหม
ก็สามารถที่จะมาซื้อได้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยค่ะ
ใช่ครับนะครับสามบาทถูกมากๆถือว่าช่วยกันลดโลกร้อนด้วยเนาะ
ใช่เหมาะกับงานอีเวนต์
ครับ อ่ามาผม
อืม
งานที่แบบว่าใช้แล้ว
ลองตัด
วัสดุที่ใช้แล้วเราทิ้งเนี่ยนะคะ เราไม่ควรจะใช้โฟม เพราะว่าโฟมเนี่ยทำให้โลกร้อนแล้วก็เพิ่ม
อืม
ครับ
ปริมาณขยะ ถ้าเราเปลี่ยนจากการใช้โฟมมาใช้กาบหมากก็จะช่วยโลกลดโลกร้อนได้
หลอนได้ด้วยนี่เอาล่ะนะครับ
อ่า
นี่
เจทีตัดแล้ว
แล้ว ได้แล้วหนึ่งใบ หลังจาก
เฮ้ยเก่งไหม
นี่ต้องตัดแบบนี้
เก่งมากเลยเหรอแค่นี้
มันต้องใช้ความสามารถนะพี่
อุ้ยทำไมมือสั่นล่ะ
เออ
ร้อนครับ
อะไรนี่
มันร้อนครับ อ่า ครับอ๋อ
อ๋อ ต้องใช้กำลังเพราะว่าเขาแข็งมาก อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ย เดี๋ยว
จาน
ครับ
สามารถใส่พวกขนมใส่อาหาร
ครับ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรเงี้ยอาหารแห้งๆใส่ได้หมดเลยแต่ว่าน้ำเนี่ยต้องใส่เป็นถ้วยเนาะ
ใส่ได้หมดเลย ครับผม อันนี้เหมาะกับแห้งๆแห้งๆจะดีกว่าเนาะ
นี่ก็จะเป็นจาน แห้งๆแห้งๆ สำหรับใครที่จัดงานอีเวนต์นะคะ
ครับ
งานสังสรรค์ต่างๆ
ครับ
ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเนี่ย แนะนำให้ใช้
อันนี้เลย
จานชามจากหมาก
ครับ
เพื่อเป็นการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยนะคะ
อ่า ลดโลกร้อนครับผม
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
ฝากด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดติดตามรับชมรายการดีๆจากทางสวัสดีเมืองสุพรรณ Channel ของเราค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะกุ๊กไก่ระพีพรค่ะ
เจ ไอ ครับ
เจ ที ครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
เอาไว้ในคลิปหน้านะคะ เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวในเมืองสุพรรณมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ